10 อันดับดาวเคราะห์ที่ใหญ่ที่สุดในจักรวาล ลำดับของดาวเคราะห์เหล่านี้อาจเปลี่ยนแปลงไปตามกาลเวลา เนื่องจากความไม่สอดคล้องกันระหว่างข้อมูล วิธีการต่างๆ ที่ใช้ตรวจสอบ และสิ่งที่ยากยิ่งกว่า คือการค้นพบดาวเคราะห์นอกระบบหรือวัตถุขนาดใหญ่อื่น ๆ และนี่คือดาวเคราะห์ที่ใหญ่ที่สุดที่เคยค้นพบ อันดับที่ 10 55 Cancri e ดาวเคราะห์ที่มีมวลประมาณ 7.8 เท่าของโลก และมีเส้นผ่าศูนย์กลางประมาณ 2 เท่าของโลก จึงถูกจัดเป็นซูเปอร์เอิร์ธดวงแรกที่ถูกค้นพบรอบดาวฤกษ์ในลำดับหลัก โดยที่ถูกค้นพบก่อนกลีเซอร์ 876D 1 ปีของ Cancri e มีระยะเวลาไม่ถึง 18 ชั่วโมงเพื่อโคจรรอบดาวฤกษ์ และเป็นดาวเคราะห์วงในสุดในระบบดาวเคราะห์นั้น โดยคาดการณ์ว่า Cancri e อาจจะเป็นดาวเคราะห์คาร์บอน บวกกับอุณหภูมิที่มากถึง 2,436 องศาเซลเซียส ซึ่งเป็นสภาพที่เหมาะสมในการเกิดเพชร คาดว่าน้ำหนักของเพชรที่ซ่อนอยู่ในดาวเคราะห์ดวงนี้อาจมีมากถึง 5 ล้านกิกะตัน ซึ่งหากมีคนนำเพชรจำนวนนั้นมาสู่โลกได้ ก็จะทำให้เพชรมีค่าเท่ากับทราย อันดับที่ 9 Kepler-1647b ดาวเคราะห์ก๊าซขนาดยักษ์ที่มีขนาดใกล้เคียงกับดาวพฤหัสบดี ซึ่งโคจรรอบระบบดาวคู่ Kepler-1647 ซึ่งอยู่ห่างจากโลก 3,700 ปีแสงในกลุ่มดาวหงส์ โดยมีมวลมากกว่าโลก 483 เท่า หรือ 1.52 เท่าของดาวพฤหัสบดี และใช้เวลา 3 ปีในการโคจรรอบดาวฤกษ์หนึ่งดวงให้สมบูรณ์ โดยอยู่ห่างจากดาวฤกษ์ 2.72 AU ซึ่งระบบดาวคู่นี้มีอายุประมาณ 4.4 พันล้านปี ซึ่งน้อยกว่าดวงอาทิตย์ประมาณ 200 ล้านปี อันดับที่ 8 HAT-P-1b ดาวเคราะห์ก๊าซที่มีขนาดใหญ่กว่าดาวพฤหัสเกือบ 2 เท่า ซึ่งโคจรรอบดาวฤกษ์ HATP-1 หรือที่เรียกว่า ADS 16402b ดาวเคราะห์นี้เป็นส่วนหนึ่งของระบบดาวคู่ ADS 16402 ซึ่งอยู่ห่างจากโลกประมาณ 521 ปีแสงในกลุ่มดาวกิ้งก่า HAT-P-1b มีวงโคจรที่ใกล้กับดาวฤกษ์มาก ซึ่งห่างจากดาวฤกษ์เพียง 8.27 ล้านกิโลเมตร และใช้เวลาเพียง 4.47 วันในการโคจรรอบดาวฤกษ์ จึงจัดอยู่ในกลุ่มดาวพฤหัสบดีร้อน อันดับที่ 7 Kepler-39b ดาวเคราะห์ที่คล้ายทั้งดาวพฤหัสบดีหรือดาวแคระน้ำตาล เนื่องจากมวลที่มากกว่าดาวพฤหัสบดีถึง 18 เท่า และมีขนาดประมาณ 1.22 เท่าของดาวพฤหัสบดี แต่ Kepler-39b อาจมีรูปร่างค่อนข้างรี ซึ่งน่าจะเกิดจากการหมุนอย่างรวดเร็ว โดยหมุนหนึ่งรอบอยู่ที่ประมาณ 1.6 ชั่วโมง ขณะที่ดาวเคราะห์จะโคจรรอบดาวฤกษ์ที่ระยะ 0.155 AU หรือประมาณ 15%ของระยะเฉลี่ยระหว่างโลกกับดวงอาทิตย์ โดยจะโคจรหนึ่งรอบทุกๆ 21.08 วัน อันดับที่ 6 TrES-4b ดาวเคราะห์ก๊าซขนาดยักษ์ที่มีมวลน้อยกว่าดาวพฤหัสบดีเล็กน้อย แต่มีขนาดใหญ่กว่า 79.9% ที่อยู่ห่างออกไปประมาณ 1,400 ปีแสงจากโลก ซึ่งดาวเคราะห์ดวงนี้จะโคจรรอบระบบดาวคู่ GSC 0262000648 ในกลุ่มดาวเฮอร์คิวลิส สิ่งที่พิเศษของ TrES-4b คือการเปลี่ยนแปลงขนาดซึ่งอาจเกิดจากการเปลี่ยนแปลงของอุณหภูมิ เมื่ออุณหภูมิสูงขึ้นมวลจะหดตัวจนมีขนาดใกล้เคียงกับดาวพฤหัสบดี แต่เมื่ออุณหภูมิลดลง ปกติที่ 1,508 องศาเซลเซียส เหลือประมาณ-200 องศาเซลเซียส มวลจะขยายตัวเป็นดาวเคราะห์ที่มีขนาด 46 เท่าของดาวพฤหัสบดี หรือมากกว่า 50,000 เท่าของโลก อันดับที่ 5 WASP-12b ดาวพฤหัสบดีร้อนที่ดูดซับแสงที่ส่องบนพื้นผิวอย่างน้อย 94% ดาวเคราะห์จึงมีสีดำสนิท โดย WASP-12b โคจรรอบดาวฤกษ์ WASP-12 ดาวเคราะห์ดวงนี้มีขนาดใหญ่โดยมีขนาดเกือบ 3 เท่าของดาวพฤหัสบดี และมีมวลมากกว่าดาวพฤหัสบดีถึง 40% โดยดาวเคราะห์นี้อยู่ใกล้กับดาวฤกษ์มาก จึงใช้เวลาเพียง 24 ชั่วโมงในการโคจรรอบดาวฤกษ์ และเนื่องจากการที่อยู่ใกล้กับดาวฤกษ์มากนี้เอง จึงเกิดแรงโน้มถ่วงที่รุนแรงทำให้รูปร่างบิดเบี้ยวเป็นรูปไข่ ในขณะเดียวกันก็ถูกดาวฤกษ์กลืนกินเนื้ออย่างช้าๆ ซึ่งจะทำให้ดาวเคราะห์ดวงนี้แตกสลายในอีกประมาณ 3 ล้านปีข้างหน้า อันดับที่ 4 WASP-17b ดาวเคราะห์ก๊าซขนาดยักษ์ที่ทำจากวัตถุดิบหลายประเภทที่ไม่พบบนโลก ซึ่งมีขนาดใหญ่เป็น2เท่าของดาวพฤหัสบดี แต่มีมวลเพียงครึ่งเดียวของดาวพฤหัสบดี อยู่ห่างออกไปประมาณ 1,000 ปีแสงจากโลกในกลุ่มดาวแมงป่อง ที่โคจรรอบระบบดาวคู่ WASP-17 โดยใช้เวลา 3.7 วันในการโคจรรอบดาวฤกษ์หนึ่งดวงให้สมบูรณ์ มาร์เมลโลเป็นดาวเคราะห์ดวงแรกที่ค้นพบว่ามีวงโคจรถอยหลัง ซึ่งหมายความว่าโคจรไปในทิศทางตรงกันข้ามกับการหมุนของดาวฤกษ์ อันดับที่ 3 Kappa Andromedae b ดาวเคราะห์ก๊าซขนาดยักษ์หรือดาวแคระน้ำตาล ที่โคจรรอบ Kappa Andromedae ในกลุ่มดาวแอนโดรเมดา ซึ่งอยู่ห่างจากโลก 170 ปีแสง โดยดาวเคราะห์นี้ใช้เวลา 253.1 ปีในการโคจรรอบดาวฤกษ์หนึ่งดวงให้สมบูรณ์ โดยมีขนาดเป็น 1.5 เท่าของดาวพฤหัสบดี แต่กลับมีมวลประมาณ 13 เท่าของดาวพฤหัสบดี หรือ 500,000 เท่าของโลก อันดับที่ 2 DENIS-P J082393.1-491201b หรือ 2 แมท J08230313-4912012b ดาวเคราะห์หรือดาวแคระน้ำตาล ที่โคจรรอบดาว DENIS-P J082303.1-491201 ถูกค้นพบในปี 2013 ซึ่งตั้งอยู่ 20.77 พาเซจากโลกในกลุ่มดาวใบเรือ โดยดาวเคราะห์ขนาดยักษ์นี้มีมวล 28.5 ของดาวพฤหัสบดี หรือ 1.1 ล้านเท่าของโลก อันดับที่ 1 HD 100546b ดาวเคราะห์ก๊าซขนาดยักษ์ที่โคจรรอบดาวฤกษ์อายุน้อย HD 100546 โดยใช้เวลา 249.2 ปีในการโคจรรอบดาวฤกษ์หนึ่งดวงให้สมบูรณ์ เคอามุสกายอยู่ห่างจากโลก 320 ปีแสง โดยมีมวล 752 เท่าของดาวพฤหัสบดี ส่วนขนาดที่แน่นอนนั้นไม่สามารถคำนวณได้ แต่จากการเปรียบเทียบกับดาวฤกษ์ดวงอื่นในบริเวณใกล้เคียง คาดว่าอาจมีขนาด 50-150 เท่าของดาวพฤหัสบดี ทำให้เป็นดาวเคราะห์ที่ใหญ่ที่สุดเท่าที่เคยค้นพบในจักรวาล ถูกใจกดไลค์ โปรด Subscribe ข้างล่าง ขอบคุณค่ะ